ครับ
โดยพื้นฐานทั่วๆไปเนี่ยหลักการที่อยู่ในสังคมร่วมกันเนี่ยเราต้องสงเคราะห์ซึ่งกันและกันใช่ไหม
ครับผม
อืม
ช่วยเหลือเจือจุนกันเนาะ
ใช่ใช่
สงเคราะห์แปลว่าเรายึดเหนี่ยว ตรงข้ามกับคำว่าวิเคราะห์แปลว่าแยกแยะ
อื
อืม
ม
การวิเคราะห์คือยังแยกแยะเป็นส่วนๆนะ
ครับ
ไอ้นี่ที่มาที่ไปอย่างไรสงเคราะห์คือการรวมกันมาจากคำว่าสังเคราะห์
สังเคราะห์
สังเคราะห์สงเคราะห์ตัวเดียวกัน
อืม
อืม
การที่เราจะสงเคราะห์หรือสังเคราะห์กัน ในหมู่ชนในกลุ่มในสังคมเนี่ย
ครับ
มันต้องมีกระบวนการในการจัดการจิตใจกับเราแล้วก็ action ออกไปกับข้างนอก
อืม
สิ่งนั้นคือ
สังคหวัตถุ
โยนละ สังคหวัตถุ
อืม
มันเป็นแนวปฏิบัติในการอยู่ร่วมกัน
อืม
มันจะแบ่งเป็นสองทางก็คือในทางจิตใจและในทางการปฏิบัติอย่างที่บอก
อ่า อืม
อืม
ไปครับสังคหวัตถุมันจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติ
อืม
แต่ส่วนในของจิตใจอ่ะเขาจะไปในทางพรหมวิหาร
อ่า
ในทางพรหมวิหารคือเขาจะแบ่งเป็น
อืม
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาก็คือถ้าคนติดตาม เรื่องพรหมวิหารก็จะแบ่ง ไล่พอไล่ได้ไล่ความหมายได้นะครับแต่ว่าถ้าในเรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคม ในการใช้จิตใจเนี่ยมันจะแบ่ง โดยหลักได้2ข้อหลักๆก็คือหลักที่ตามวินัยและตามธรรม
อ่า
อืม
ถ้าในส่วนของตามธรรมเนี่ยมันจะแบ่งเป็น3ข้อ3ข้อแรกก็คือเมตตากรุณามุทิตา
อืม
อันนี้จะทำให้ช่วยเหลือในเรื่องของจิตใจของคนในการอยู่ร่วมกันนอกจากนี้ถ้าตามเรื่องของ
อืม
วินัย ก็จะเป็นเรื่องของอุเบกขาตัวนี้สำคัญซึ่งจริงๆทั้งตั้งตามธรรมและวินัยอ่ะสำคัญทั้งคู่ไม่สามารถเอนเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งได้
อืม
ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าเป็นการเดี๋ยวก่อนนะครับขอดูโพยก่อน <laughs> เขาจะเรียกว่ามันจะเกิดการเสียดุลกัน
อ่า
อย่างเช่นถ้าสมมติว่าสังคมเรามีการปฏิบัติที่ เอนเอียงไปในทางของธรรมมากเกินไป
ทำมากเกินไป
สังคมก็จะมีแต่ความเมตตากรุณาแต่ว่าจะมองข้ามเรื่องหลักการปฏิบัติ
อืม อืม
มองข้ามกฎ มันก็เลยทำให้อยู่ร่วมกันไม่ได้หรือสังคมที่เอนเอียงไปในทางที่ ปฏิบัติอย่างเดียววินัยอย่างเดียว
ปฏิบัติล้วนๆ อืม
ก็จะขาดความเมตตากรุณาต่อกัน
อืมมันก็จะไม่สมดุลกันเนาะ
ใช่ครับก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ว่าในสังคมอ่ะต้องปฏิบัติทั้งทางจิตใจและทางปฏิบัติร่วมกันให้ดีครับผม ประมาณนี้ ใช่ไหมใช่แหละครับ <laughs> แล้วก็นอกจากนี้อันนี้เป็นเรื่องของใจเนาะในส่วนของใจก็จะมาเรื่องของแนวทางปฏิบัติจริงๆ ก็คือสังคหวัตถุ4มันก็จะเป็นเรื่องของการทำทานปิยวาจาอัจฉริยา สมานัตตา
อืม
ซึ่งมันสามารถใช้ควบคู่กันได้ทั้งสังคหวัตถุ4และพรหมวิหาร4ร่วมกันได้เกือบทุกข้อเลยอย่างเช่น การ ทำทานอย่างเงี้ยมันก็จะไล่เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาได้หมดเลย
อืม
ประมาณนี้ <laughs> ไล่ไปจนถึงสมานัตตาเลย
โอเคแล้วสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งง่ายๆเราจริงๆเราพูดเรื่องนี้บ่อยเหมือนกันเนาะ
ใช่
เรื่องทั้งแบบพรหมวิหารสี่กับสังคหวัตถุ
บ่อยบ่อยมาก
อืม
บ่อยมากๆถ้าใครเคยฟังนะว่าเราปูจากเรื่อง ในใจก่อน
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่อง
ครับ
action
แอคชั่น
ใช่
เนี่ยลองพูดกลับมั่ง
อืม
มันต้องพูดกลับมาได้นะพูดกลับมาได้ก็คือว่าเราคิดดูว่าอยู่ในสังคมเราสามารถมีการให้ซึ่งกันและกันได้ให้ความช่วยเหลือให้ความปรารถนาดีให้สิ่งของให้ทรัพย์สินเงินทองให้ความเมตตาให้อภัยใช่ไหมเราสามารถให้ได้หมด นะเราสามารถให้ด้วยความเมตตาคือให้ในยามปกติในยามปกติเราสามารถให้ได้แบบเป็นปกติ
อืม
ในเวลาคนที่เขาทุกข์เราสามารถช่วยเหลือเขาได้โดยการให้เหมือนกัน เวลาที่เขาดีเราสามารถให้เจริญมุทิตาได้ใช่ไหมให้ในการส่งเสริมให้เขาดีขึ้นไปได้อีกให้เขามีกำลังใจก็ได้
ครับ
นี่แปลว่าให้แต่ถ้าให้จนเกินไปมันจะเกิดความโลภ
อืม
อ๋อ
เวลาเราให้แบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะแบบมีตังค์ก็ให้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 
การสร้างกิเลสให้เขาแทนเนอะ
เพราะเราให้ด้วยความเมตตากรุณามุทิตาอย่างเดียว
อืมอืมอืม
เนาะเดี๋ยวดูว่าเอ๊ะมันต้องสามารถทำอะไรได้บ้างเพราะคนมันเคยตัวไอ้พวกรับอย่างเดียวรับแล้วก็เคยตัวรับว่าฉันรับไอ้คนนี้มันดีกับฉันก็ให้มันก็
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่
รับแต่พอไม่ได้แล้วมันโกรธเลยเนาะเฮ้ยเคยเห็นไหม
อืมอืมอืม
ให้ได้รับมาตลอดอ่ะ
ใช่เพราะว่าจริงๆจริงๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเรา
เริ่มคาดหวังละ
อ่ะถ้ายังกลับไปเรื่องการปฏิบัติตามธรรมอย่างเงี้ยเมตตากรุณามุทิตาคือสุดท้ายแล้วผู้รับอ่ะจะกลายเป็นแบบ รออย่างเดียวไม่ทำอะไร
อืม
ไม่สามารถแบบยืนได้ด้วยตัวเอง
อะไรประมาณนั้นเดี๋ยวว่ากันแต่ว่า
อืม
อืม
หลักๆคือก่อนว่าเราสามารถทำในการให้เนี่ยให้ทานเนี่ยด้วยความเมตตาก็ได้เนาะในยามที่เขาเกิดทุกข์ให้ด้วยความกรุณาก็ได้
ครับ อืม
เวลาเขาดีเราก็สามารถให้แล้วส่งเสริมให้เขาดีขึ้นมาอีกก็ได้เขาเรียกว่าการทำทานด้วยเมตตากรุณามุทิตา
อืม
ถัดมาพอเราให้แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะพูดจาส่งเสริมหรือว่าช่วยเหลือเขาก็ได้เราสามารถในยามปกติเขาพูดจาด้วยความเมตตาได้
อืม
นะเราสามารถพูดจาในยามที่เขาทุกข์เนี่ยปลอบประโลมให้เขาหายทุกข์ได้ และเวลาเขาดีเราสามารถช่วยส่งเสริมสนับสนุนหรือชื่นชม ในบางโอกาสก็สามารถทำให้เขาดีขึ้นไปได้เป็นการเจริญปิยวาจาด้วยความมุทิตาก็ได้
อืม
ถัดมาอาถจริยาคือการทำตัวให้เกิดประโยชน์เนาะช่วยเหลือยกนู่นยกนี่หยิบนู่นนำความสะอาดอะไรไม่รู้ที่ตามกำลังที่เราทำได้เราสามารถทำในยามปกติก็ได้ก็คือการทำอัตถจริยาด้วยความเมตตาเวลาเขาเกิดทุกข์หรือคนนี้ไม่ไหวอันนี้ช่วยเหลือกันก็สามารถทำอัตถจริยาด้วยความกรุณาก็ได้หรือจะทำอัตถจริยาโดยการที่ส่งเสริมให้เขาดีขึ้นไปอีกเขาก็ดีอยู่แล้วเขาเก่งอยู่แล้วเขาแข็งแรงอยู่แล้วก็แปลเราก็ยังช่วยได้นะก็ยังสามารถทำอัตถจริยาด้วยความจิตที่เป็นมุทิตาก็ได้
อืม มุทิตาได้
สุดท้ายแล้วตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ประกอบด้วยใจที่มันดีๆนะ
ดีงามเกื้อกูล
ใช่แต่ว่าข้อที่ขาดไม่ได้คือการทำสมานัตตาด้วยจิตที่เป็นอุเบกขา
อืม
การทำตัวที่เป็นเขาเรียกว่าสม่ำเสมอเข้าใจร่วมทั้งทุกข์ร่วมทั้งสุขไม่เลือกที่รักมักที่ชัง
อืม
ใจที่เป็นปกติแล้วมองว่าทุกคนก็คือเป็นคนเหมือนกันไม่ว่าเขาจะดีเขาจะเลวอะไรเราก็ยังปฏิบัติยังให้ยังเจือจุนเหมือนกันแสดงว่า
อืม เท่าเทียมกัน
ใช่เท่าเทียมกันไม่เลือกที่รักมักที่ชังจริงๆไม่ว่าคนนี้เขาจะดีกับเราหรือไม่ดีกับเราอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราสามารถทำใจที่เป็นการกระทำด้วยการทำสมานัตตา
อืม ครับ อืม
โดยจิตที่เป็นอุเบกขาได้
อืม อันนี้คือสิ่งที่ยากที่สุดเลยไหมพี่บี
จริงๆมันง่ายที่สุดแต่คนคิดว่า มันยากเพราะมันรู้สึกว่ามันต้องทำอะไร
อื
มันต้องทำอะไรจริงๆการไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะบางทีเช่นสมมุติเราบอกว่าเราอยู่ในกลุ่มที่ทำงาน
ม ครับ
เรามองเห็นว่ากลุ่มคนเนี้ย เขาทำงานได้อยู่แล้ว
อืม
เขาดีอยู่แล้วเขาเก่งอยู่แล้วบางทีเราก็จะไม่ยุ่งกับเขาเยอะนึกออกปะ
อืม
อืม
ก็เขาทำได้อะ
อืม อืมอืม
อืม
เราก็ไว้ใจ
อืมอืม ครับ
พอไว้ใจเสร็จปุ๊บเราก็ไป ทำอย่างอื่นกับคนอื่นที่ มันยังไม่ work
อืม
อ่าเราก็พยายามเข้าไปแก้ไขเข้าไปแนะนำ
ใช่ ใช่ งั้นกลุ่มคนที่ถูกปล่อยอ่ะ ถ้าเขามีปัญญาพอ
อืม
เขาจะรู้ว่าเขาอยู่ในแนวที่ว่าตอนเนี้ยคนเนี้ยเขามองว่าเขาวางอุเบกขากับกลุ่มนี้เพราะเขาเข้าใจว่าทำได้
ทำถูกต้อง
อืม
ถูกต้องแล้วไม่ได้อะไรเพราะนั้นเราก็จะไม่ไปยุ่งอะไรเขาเยอะไม่ได้ไปชมโอ้ต้องชมโอ้คำดีจังเลย
แล้ว อืม อ่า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 
จะไปด่าว่าก็เปล่าเพราะเขาทำได้ไง
ครับ
ถูกไหม
ที่จริงมันคือข้อดีด้วยซ้ำ
จริงๆเป็นเรื่องที่ดีแต่เขาอาจจะแบบว่าทำไมมึงแต่ก่อนมึงเคยชมกูเดี๋ยวนี้กูไม่ชมกูแล้วอย่างเงี้ย
เออ น้อยใจ อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเห็นว่าไปสอนคนแต่คนนู้นทำไมไม่สอนเราบ้างอะไรเงี้ย
อะไรประมาณนี้ใช่อันนั้นถ้าเขาวางใจให้ถูกเขาจะรู้ว่านี่คือการปฏิบัติสมาธิตาด้วยจิตที่เป็นอุเบกขา
อ
อืม
อะไรเงี้ยเนาะแล้วถ้าไม่เข้าใจก็งอนกันไปก็แล้วแต่
ืม
เหมือนจะเห็นว่าทุกปัญหานี้เกิดเพราะความคิด
<laughs>
<laughs> ล้วนๆเลย
นั่นแหละนั่นแหละเพราะฉะนั้นจริงๆในทุกๆข้อมันก็ต้องถามว่าเรามีแต่ใจที่สามารถทำให้กับคนอื่นได้เนาะส่วนคนอื่นเขาจะคิดยังไงก็อันนี้ก็ช่วยไม่ได้อย่างที่ยกตัวอย่างเรื่องทานนะพอมันรับมากๆใช่ไหมมันเริ่มโลภไงอยากได้อีกอยากได้อีกหรือว่าเคยได้
ครับ อืม
อืม
ในทุกๆครั้งขอยืมเงินคนอ่ะ
อ่า
ยืมก็ได้ยืมก็ได้ยืมก็ได้พอไม่ให้ด่าเว้ยเฮ้ย
มันเคยตัว
อะไรเงี้ย
การที่เราไม่ให้หมายถึงว่าเราไม่ผิดนะ
อ่าแต่
เออแต่ว่าเราโดน
ใช่
มันให้มาตลอดไง
เรามีเมตตาไง
ตีความโดนตีความแล้วว่าอ้าวคุณเคยให้คุณไม่ให้คุณผิดแล้ว
มีเมตตากรุณา
อย่างเงี้ยก็มีแต่นี่ต้องเข้าใจว่ามันก็เป็นเรื่องโลกโลกเนาะ
อืม อืมอืม
ครับ
อืมอืมอืม
มันก็อาจจะเกิดการ ไม่สงเคราะห์กันก็ได้ก็จะแตกกันก็ว่ากันไปอันนี้ก็
ครับ
อืม
เป็นข้อทำธรรมดาที่ต้องถามตัวเองนะว่าเราทำแบบเนี้ย หรือเปล่าถ้าไม่ทำก็แก้ไข อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ถามมันเป็นเรื่องเลวร้ายมันก็ไม่ใช่นะเป็นเรื่องธรรมดา